เป็นเทียนหอมนะคะ ที่ส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนที่โคกบัวลายนะคะใช้ขวด
โคกบัวลายอยู่แถวไหน
อยู่ตรงตลาดอะค่ะ อยู่ตรงตลาดสดเทศบาลค่ะ ทางทิศตะวันตก
อ่า
ค่ะ แล้วตรงนี้ก็คือใช้ขวดที่เขาใช้แล้วรีไซเคิลมาตักนะคะ ให้ชุมชนตัก แล้วเราก็ใช้อ่าเดี๋ยวให้ดูนะคะ ตัวไข่ผึ้งเคลือบเป็นผ้าละค่ะ เอามาปิดเพื่อไม่ให้กลิ่นมันออกค่ะ แล้วเราก็ใช้จุดเป็นอโรมาในห้องนอนได้เพราะทำจากไขถั่วเหลือง ไม่มีมลพิษไม่มีควันนะคะ แล้วเชือกตัวนี้นะคะ เป็นเชือกของบ้านโชคนาสามใช้หญ้าแฝกทำของกลุ่มอาชีพชุมชนค่ะค่ะ
อันเท่าไหร่
อันนี้ขายแค่อยู่อันอันละแปดสิบบาทค่ะ ราคาไม่แพง
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อย่างอื่นก็คือตัวนี้เป็นแรปแรปก็คือตัวห่ออาหารที่ลดภาวะโลกร้อนที่ส่วนใหญ่เราจะใช้พลาสติกเนาะ
อ่า
อันนี้ก็ทำจากไข่ผึ้งเอามาเคลือบอะค่ะ มาเคลือบห่อยังไงขยำอย่างนี้เลยค่ะ เราจะใช้ห่อมะนาวห่อผักใส่ตู้เย็นได้หมด
อ๋อ โอเค
อย่างนี้ค่ะ แล้วใช้ซ้ำได้ก็คือเสร็จแล้วเอาไปล้างตากแล้วก็มาใช้ได้อีกค่ะ อันนี้คือแรป
อ๋อโอเคขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ น่ารักจัง
ขอบคุณค่ะ